อ้าว ผมก็เล่าเพลินไปเลย มาว่ากันเรื่องเศษหินกันต่อดีกว่าครับ เวลาผมซื้อพลอยร่วงหรือหินอัญมณีมา ตอนผมเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดนั้น ก็จะมีเศษพลอยเศษหินติดกับน้ำที่ล้างไปด้วย แต่ผมก็เอาน้ำที่ล้างนั้นไปเทไว้ที่บริเวณภายในรั้วบ้าน ไม่ได้ปล่อยทิ้งไปตามท่อน้ำทิ้งหรอกครับ เพราะยังมีเศษพลอยเศษหินติดอยู่ ผมก็จะบอกเขาว่าฉันขอโทษและอยู่กับฉันในบ้านนี่แหละ หากบ้านท่านมีต้นไม้ก็นำน้ำนั้นไปรดต้นไม้ก็ได้ครับ เขาจะได้อยู่กับเราในบ้านเป็นของดีนะครับ มีเศษเพชรพลอยอยู่ในบริเวณบ้านกันเสนียดจันไรได้ครับ ของพวกนี้เวลาผมมีมากๆผมก็จะเอาไปโรยไว้ตามนาข้าวด้วยครับ ให้เขาช่วยดูแลนาข้าวให้ด้วยครับ ยุคนี้เป็นยุคของอัญมณีและหินสี คนไทยเราซื้อของพวกนี้มาประดับบ้านไว้เยอะๆนั้นแหละดีแล้ว ผมไปอยู่ที่ไหนหากผมซื้อกลับเมืองไทยได้ผมก็ซื้อ ต่อไปเมืองไทยเราอาจจะเป็นศูนย์กลางได้จริงๆก็ได้ ขนจากประเทศอื่นมาไว้ในเมืองไทยให้หมดเลย อยากขุดมาขายดีนัก ต่อไปลูกหลานเราโตขึ้นมาก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนในบ้านก็มีแล้ว อยากจะใส่อะไรก็มีให้ใส่ แร่ธาตุต่างๆก็มีให้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ภายในบ้าน ท่านทั้งหลายเห็นหรือยังครับเรื่องที่ผมเล่ามา ซึ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับอะไร แต่เราจะชอบโยงเรื่องราวต่างๆไปหาสิ่งเร้นลับเหล่านั้นเอง จิตใจของเราหากเราคิดดีทำดีเราก็จะสบายใจยิ่งขึ้นและทำดีได้มากขึ้น เหมือนมีสิ่งเร้นลับบางอย่างมาให้กำลังใจมาช่วยดลใจ หากตำราหรือหนังสือโบราณไม่เขียนเรื่องราวเหล่านั้นไว้ แล้วพวกเราจะมีโอกาสได้ทำดีได้อย่างไรกันล่ะครับ หากหนังสือหรือตำราโบราณเขียนแต่เรื่องการหาแต่ผลประโยชน์หรือกำไร ไม่ได้เขียนกล่อมเกลาจิตใจให้คนทำแต่สิ่งดีๆ ผมว่ามนุษย์ในโลกใบนี้คงฆ่ากันตายเป็นว่าเล่นแล้วล่ะครับ แล้วท่านรู้หรือไม่ว่าเดี๋ยวนี้นั้นในบางประเทศหรือในบางบริษัทนั้น เขาไม่รับผู้ที่จบ MBA เข้าไปทำงานด้วยครับ ท่านได้ยินแล้วจะหนาว เขาให้เหตุผลว่าผู้ที่จบ MBA หากไปเป็นผู้บริหารที่ไหนจะทำให้ที่นั้นขาดคุณธรรม บริษัทใหญ่ๆต้องล้มลงก็เพราะเรื่องแบบนี้ ตอนแรกผมเองก็ว่าจะเรียนต่ออยู่แล้วครับ แต่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนก็เลยไปซื้อหนังสือมาอ่านดูก็เลยรู้ได้เลยว่า ถ้าเจ้าของบริษัทจบ MBA ก็ไม่เท่าไร แต่ถ้าพนักงานและผู้บริหารหน่วยงานก็เรียนจบมาเหมือนกันก็ยุ่งกันใหญ่เลย ทุกคนหวังแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับเรียกว่าจะบริหารให้ขาดทุนนั้นเป็นไม่มี เขากลัวคนพวกนี้เป็นเหมือนนายจอร์จโซรอสนั่นแหละครับ เห็นไหมครับตอนนี้นายจอร์จโซรอสพ่อมดการเงินไปเอาเปรียบใครไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยมีข่าวมาว่านายจอร์จโซรอสให้รางวัลกับคนที่ล้มนายจอร์จบูชไม่ให้เป็นประธานาธิบดีต่อได้เป็นเงินถึง 13 ล้านเหรียญแน่ครับ คนแบบนี้เขาเรียกว่ามีเท่าไรก็ไม่พอกิน ได้กำไรมาก็กินให้หมดแล้วก็ไปหามาใหม่ พอหาไม่ได้ก็รู้สึกว่าอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะเล่าต่อเดี๋ยวคนที่จบ MBA จะมาว่าผมเอา แต่ท่านลองไปหาหนังสือจำพวกมินิมาอ่านดูก่อนก็ได้นะครับว่าจริงไหม คนเรานั้นมีโอกาสทำดีทำชั่วไม่เท่ากันนะครับ อยู่กันคนละที่คนละสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดต่างๆกันไป หากท่านสามารถแยกแยะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ และรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายเลือกทำความดีเถิดครับ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะตามมาเอง อัญมณีและรัตนชาติพวกนี้เขาก็ชอบที่จะอยู่กับคนดีๆอยู่แล้ว ไม่มีใครเห็นคุณค่าของพวกเขาเท่ากับมนุษย์เราหรอกครับ เรื่องแบบนี้ถ้าผมเล่าให้ฟังบ่อยๆจะไม่ดีนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยากฟังเท่าไรหรอก เขาจะชอบฟังในสิ่งที่ทำให้เขาได้เงิน จะเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องไร้สาระ แต่ผมก็ยังอุ่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่เข้ามาอ่านในเว็บนี้ได้นั้นเป็นคนที่มีพื้นฐานด้านจิตใจเป็นคนดีอยู่แล้ว จึงแสวงหาแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง สามารถแยกแยะเรื่องราวต่างๆได้ ความรู้ที่ทุกคนมีนั้นหากใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมก็เป็นผลดี แต่หากใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่แล้วแล้วก็ท่านก็อยู่ให้ห่างๆคนแบบนี้เอาไว้จะดีกว่านะครับ ไม่อย่างนั้นท่านจะเดือดร้อนแน่ ส่วนเรื่องอภินิหารและสิ่งเร้นลับนั้นผมก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วท่านลองทำตามหรือยังครับ แนะนำในสิ่งที่เร้นลับมากๆก็ไม่ดีอีกจะเป็นดาบสองคม หากท่านทำถูกที่ถูกทางก็ดีไปหากทำไม่ถูกที่ไม่ถูกทางแล้วแล้วก็ จะเกิดอันตรายได้นะครับ อยู่เฉยๆแบบนี้แล้วทำดีเข้าไว้นี่แหละถูกต้องที่สุดแล้ว เดี๋ยวสิ่งต่างๆท่านก็จะได้พบเอง สิ้นเดือนนี้เป็นวันเข้าพรรษาอย่าลืมไปทำบุญนะครับ เห็นไหมครับท่านมีโอกาสทำบุญมากกว่าผมอีก ผมอยู่นี่ยังไม่มีวัดให้ทำบุญเลย แต่ก็ทำทางใจครับ เกือบลืมไปอีกเรื่องหนึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนที่มีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเกิดในเดือนนี้กันหลายคน หากท่านทั้งหลายมีเวลาก็ไปอวยพรให้กับเขาบ้างนะครับ จะอย่างไรเขาก็ทำคุณประโยชน์ไว้ให้ประเทศชาติมากมาย เราเป็นคนไทยอย่าลืมบุญคุณท่านเหล่านี้นะครับ ท่านจะได้มีกำลังใจบริหารบ้านเมืองต่อไป ไม่มีใครคนไหนที่อยากเห็นชาติบ้านเมืองไม่เจริญหรอกครับ พวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือและทำแต่ความดี เดี๋ยวชาติไทยของเราก็รุ่งเรืองเองแหละครับ และเดือนนี้ก็ยังมีพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับที่ท่านเกิดในเดือนนี้ อย่าลืมนะครับท่านทำงานเหนื่อยยากก็เพื่อพวกเรา หากพวกเราทำดีไม่ได้ต่อให้ใครมาเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองมาบริหารบ้านเมืองก็เหนื่อยแย่เลยนะครับ หามาได้เท่าไหร่ประชาชนก็กินไม่เหลือเก็บหรือเรียกว่าขุนไม่รู้จักโต เราจะมีค่าน้อยกว่าหมูอีกนะครับ หมูนั้นมันก็กินอย่างเดียวเหมือนกันนะแต่เวลามันโตแล้วก็เอาเนื้อมาทำประโยชน์ได้ แต่คนเรานั้นเวลาตายใครจะเอาเนื้อไปกินล่ะครับ ขอโทษนะครับไม่ได้ว่าท่านนะครับ แต่อยากให้ท่านให้กำลังใจกับผู้ที่ทำหน้าที่และทำประโยชน์ให้สังคมบ้างเท่านั้นเอง ตัวข้าประชากรน้อมเกล้าถวายพระพร เปิดเนตรประนบน้อมพนมกรบังคมคุณ ระลึกพระกรุณาอยากแท้จะแทนคุณ เนื้อนาประชาราษฎร์ได้พึ่งพิงให้พ้นภัย ขอพระรัตนตรัยสถิตในพระทัยท่าน กตเวทีพระกรุณาจากบูชาและเชิดชู แม้อยู่ถิ่นดินแดนไม่เกลือกกลั้วให้มัวหมอง ไม่ท้อถอยด้วยศักดิ์ศรีขอยึดมั่นเป็นชาติพลี จากใจคนหาพลอย วันที่ 27 กรกฎาคม 2547 สวัสดีครับ จบตอนที่ 28